สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหมยก็ได้เมนูตำซั่วกุ้งสุกค่ะพี่น้องนี่ เส้นขนมจีนนะคะ ของเหมยเองสองห่อเด้อจ้ะพี่น้อง ได้แบบเยอะมากเต็มถาดเลยจ้า ใครสนใจก็ทักแชทมาเด้อ ห่อละสิบบาทนะคะ ตอนนี้ ห่อละสิบบาทสิบห่อแถมหนึ่งค่ะ มาค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ สีเข้มข้นมากค่ะ เพราะว่าใส่น้ำปูร้าพาแซ่บ ขออนุญาตใช้มือนะคะ หยุ่มเลย มาพี่น้อง นัวมาก กุ้งตัวใหญ่ เส้นแบบเหนียวนุ่มแห้งจ้ะ โอ้โห นี่ คำตาสวดเลยค่ะพี่น้อง มา กระเทียมโทน กรอบ ผักก้านจองค่ะ ตำซั่วนี่คือแบบว่า ใช้มือนี่แหละจกแซ่บ ทำแบบเข้มข้น สีเป็นอย่างนี้เลยพี่น้อง ไม่ใช่น้ำปลาอ่าน้ำปูร้านะคะ ใช้น้ำปูร้าพี่หมวย ใครสนใจก็ทักแชทมาเลยเด้อ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ หัวกุ้ง หัวกุ้งไม่ได้ทิ้งนะคะ แนวมักเนาะ ชอบ ใส่กับผักก้านจองเลยค่ะ ชะอมหนูซื้อมาเมื่อ สองสาม วันก่อน สรุปมาเปิดวันนี้ เปิดในตู้เย็นก็คือมันเน่าก่อนค่ะพี่น้อง อือฮึ แต่สตอเยอะมาก สวงเลยค่ะพี่น้อง อยากแนวแซ่บๆเนาะ สตออ่อนมาก เส้นเหนียวนุ่มเวอร์ค่ะแซ่บแห้ง หยุดกินไม่ได้มันอร่อยจริง ห่อละสิบบาทได้หลายแห้งค่ะพี่น้อง เป็นเส้นที่แบบว่าอยู่ได้นานเนาะ สะดวกแก่การพกพาได้จ้ะ ใช้มือหยุมเส้น แซ่บแห้ง อืม กระเทียมโทนกรอบๆ กระเทียมของเหมยนะคะ เป็นกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งค่ะพี่น้อง กรอบ หวาน แซ่บด้วยจ้ะ ใครที่สนใจเส้นขนมจีนแห้งนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น สิบ ห่อแถมหนึ่งด้วยค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักแชทมาได้เลยจ้า หลายคนก็ถามมาเยอะเนาะ ทำไมแบบว่าช่วงนี้ท้องแล้วไม่โทรมนะคะ เป็นคุณแม่ยังไงไม่โทรม นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เหมยใช้สบู่กุหลาบเมือกหอยทากนะคะ จากแบรนด์บริโกนะคะ เป็นแบรนด์ของเหมย พี่หมวย แล้วก็น้องเก้งเด้อจ้ะพี่น้อง ใครที่หน้าเป็นสิวนะคะ มีรอยดำรอยแดงผิวแห้งผิวคล้ำนะคะ พี่น้อง ใช้สบู่ตัวนี้เลยนะคะ ฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวหน้านะคะ ตอนล้างหน้านะคะ พี่น้อง ใครที่แต่งหน้าก็สามารถล้างเมคอัพล้างเครื่องสำอางได้อย่างสะอาดหมดจด ที่สำคัญนะคะ ฟองเยอะฟองนุ่มนะคะ ฟองเมือกหอยทากนะคะ แถมตะข่ายตีฟองไปในกล่องด้วยนะคะ พี่น้อง ใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะคะ